ไปเก็บเห็ดป่าใกล้บ้านมื้อเช้าจ้ะ ได้มาสิหมกใส่ปลาห่อข้าวไปกินทำงานเนาะจ้ะเนาะ มีแต่งามๆพี่น้องขางามๆกำลังกิน มีแต่ดอกกำลังกิน แต่ดอกกำลังกินพี่น้อง แต่เห็ดเกาลัก เห็ดเกาลักมาใส่ตู้เย็นไว้ ปีนี้บ่มีเห็ดพี่น้องบ่มีเวลาเข้าป่าเฮ็ดงานเนาะจ้ะ ได้พอได้มาใส่ตู้เย็นไว้น้ำยามอยาก ถ้ามีเวลาก็สิเข้าไปส่องเบิ่งอีกพี่น้อง นี่ล่ะจ้า มื้อนี้ได้เฮ็ดวันเสาร์เนาะจ้ะ มื้อนี้เข้างานช่วงเที่ยงพี่น้องก็เลยชวนพ่อใหญ่ไปเบิ่งป่าใกล้บ้านจ้ะ พอได้ มาหมกใส่ปลา พี่น้องงามคักเห็ด สวัสดีวันเสาร์จ้า มื้อนี้ก็มาเก็บเห็ดป่าใกล้บ้านเนาะจ้า มื้อนี้เข้างานช่วงเที่ยงก็เลยชวนพ่อใหญ่มาเก็บเห็ดดำป่าใกล้บ้านจ้างามๆจ้ามีแต่ดอกงามๆกำลังกินพี่น้อง เห็ดป่าใกล้บ้าน เก็บไปหมกใส่ปลาเนาะจ้าเนาะ ก่อนไปเฮ็ดงานหาเก็บเห็ด มื้ออื่นอ่าบรรอ่าบรรยากาศจะฝนตกพี่น้อง มื้อนี้ฟ้าฝน ฟ้าอากาศดีก็เลย แวะมาเข้าป่าเห็ดก่อน ถ้าวันอาทิตย์ยามใดข่อยอันว่างยามใดฝนชอบตก ข่อยก็เลยมื้อนี้ มีเวลาก็เลยเข้ามาส่องเบิ่งเห็ดป่าใกล้บ้านเนาะจ้ะ ฝนบ่ตก ถ้ามื้อใดข่อยว่างฝนมันจะตกข่อยจะบ่ได้เข้าป่าหาเก็บเห็ดเห็ดสิเฒ่าก่อนพี่น้องเอ้ย เห็ดป่าใกล้บ้านมีแต่งามๆพี่น้องจ๋า มีแต่ดอกกำลังกินจ้า ถ่ายกล้องผิดทางพี่น้องเอ้ย ลืมเบิ่งการถ่ายว่ามันถ่ายลายอันขวางหรือลายตั้งแท้ๆเป็นลายตั้ง จั่งใดมาถ่ายเป็นลายตั้งก็นึกว่าเจ้าของถ่ายลายอันนอนแหมพี่น้อง <laughs> ก็เลยได้เป็นลายตั้งจ้าขอโทษขออภัยพี่น้องจ้า เบิ่งเบิ่งเห็ดป่านี่พี่น้องงามงามมีแต่ขาอวบๆพี่น้อง แต่มันน่ะบ่ได้เป็นหมู่ใหญ่เนาะจ้าบ่คือป่าที่อั่น ไปป่าเดิม อันนี้ป่าใกล้บ้าน นานๆที่จะขึ้นมาเบิ่งจ้ะเพราะว่ามันเป็นป่าบ่ใหญ่เนาะจ้ะแต่เห็ดก็ออก ออกมีแต่งามๆจ้ะมันก็บ่ได้ออกกันแบบ หลวงหลาย ออกแต่พอได้เก็บอยู่เก็บกินเนาะจ้ะ ทางอันนงนภัสอยู่เห็ดบ่ค่อยหลายจ้ะบ่คือทางอื่นเนาะทางอื่นได้เป็นหาบทางนงอันนภัสได้แค่พอกินจ้ะ ก็ยังดียังมีพอได้เก็บอยู่เก็บกินอยู่เนาะจ้า พอหายอยากกินเห็ด